โอเคฮะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันแล้วนะฮะ อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ part ที่ หกสิบสี่ ป่ะนะ ก็หลังจาก part ที่แล้วไปนะครับ ผมก็ได้เอาเอ่อ เอาเอาเอาทรายมาเยอะแล้วแหละ อืมเนาะเราก็ขอเผาเผาหน่อยละกัน นะครับ จึ๊บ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 เดี๋ยวลองลองใช้เตาเผาหน่อยดิ จึ๊บจึ๊บหนึ่งก้อนมันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าหนึ่งก้อนมันจะเผาได้กี่อัน เดี๋ยวเรามาทดลองดู อืมเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองดูว่า บล็อกบล็อกเอ่ออะไรนะบล็อก <laughs> ลืม บล็อกถ่านหนึ่งก้อนนะครับ สามารถเผาได้กี่อัน ซึ่งผมก็จะมาทดลองด้วยตัวผมเองเนาะ โอเค เผาได้ชุดหนึ่งเผาได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเผาไปแล้วกัน อืมแล้วก็ยึดมา <coughs> กินข้าวเสร็จแล้วแม่งแบบ เสลดติดคอ <laughs> อันนี้ อันนี้คือเอ่อมังกรนะครับ ซึ่ง อ่ามีเด็กในทอล์กทอบอกว่าพี่เว็บครับลองไปติดใส่กับอ่า ไอ redstone block สิครับพี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่ง ถ้าเราทำมาเป็นแบบนี้มันจะได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวขอลองก่อนเด้อ อืมถ้าเราใส่ไฟฟ้าล่ะ ถ้าเราใส่ไฟฟ้าแล้วมันจะติดล่ะ หรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราต้องลองก่อน ชึบจึบ จึบจึบเหรอ จึบ ไม่ติดอ่ะมันต้องใช้ redstone อันนี้อย่างเดียวล่ะ ใช่ไหมต้องใช้ บล็อก redstone เท่านั้นนะครับ อืมถ้าใช้บล็อก redstone เท่านั้นเดี๋ยวเรามาสร้างมังกรกันไหม เอาตรงคอให้มันเป็นแบบบล็อกสีแดงๆ สร้างมังกร <laughs> แต่มังกรมันจะดูทุเรศเกินไปครับเราเอ้ยเอาไปไว้ตรงนู้นไหม เฮ้ยเอาไว้กับดาบผู้พิทักษ์ของเราไหมไม่ต้องก็ได้มั้ง อืมไม่ต้องก็ได้ โอเคครับเดี๋ยว part นี้เราจะมาทำ ผมได้คิดค้น เอ่อความที่จะสร้างเครื่องได้ละตอนแรกไม่รู้ว่าจะสร้างเครื่องส่วนบ้าน เอ็น พี ซี ก็เก็บไว้ก่อนเนาะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรนะก็เดี๋ยว part นี้เราจะมาสร้างที่ปั๊มเอ่ออะไรนะอืมเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อปั๊มข้าวปั๊ม อะไรวะขนมปังอัตโนมัตินะครับซึ่งโอ้โหกว่าจะคิดออก นะครับเดี๋ยวเรามาปั๊มเอ่อขนมปังอัตโนมัติกันนะครับซึ่ง อันนี้ ผมก็เห็นหลายๆช่องเขาทำกันแล้วนะเครื่องปั๊มขนมปังอัตโนมัตินะครับแต่ว่า ผมคิดว่าคนไทยไม่ใช่คนคิดค้นนะ อืมส่วนมากเป็นของฝรั่งนะครับคนไทยน่าจะไปเอาของฝรั่งมาแล้วก็มาสร้างตามเนาะเพราะผมก็ไปเห็นคลิปของฝรั่ง เอ่อเครื่องนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีคนเริ่มทำมา ผมไม่รู้นะอันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะผมเห็นเขาเริ่มทำ เริ่มมีในไทยอ่ะเริ่มเขาเข้ามาสร้างอย่างเช่น เอ่อเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยอย่างเช่นเขาเริ่มมาสร้างก็จะประมาณ ปีสองพันสิบสี่ สองพันสิบ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหกใช่ปะ แต่ว่าผมไปเห็นของฝรั่งเขาทำมาตั้งแต่พศสองพันสิบสามแล้วไอ้เครื่องนะ ยึดเค โอ้โหคิดค้นได้เร็วมากเดี๋ยวขอหาเออเออเดี๋ยว หาที่ที่เราจะสร้างก่อนดีกว่า เออลั่นลั่นลาลั่นลั่นลั่นลาลั่นลั่นลั่นลา เออเราจะสร้างตรงไหนดีเนี่ยมันก็เต็มหมดแล้วอะ อืมตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ออก อืมเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีอะไรสร้างไงเราจะสร้างไอ้นี่รอเออกระจกเนาะให้มันเสร็จๆนะครับ เอาตรงนี้แหละเป็นที่ปั๊มเอ่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรวะลืม <laughs> เดี๋ยว ยังไม่ไปไหนเลยลืมขนมปังเออที่ปั๊มขนมปังนะครับ อันดับแรกเราต้องเคลียร์พื้นที่ให้แบบ มันมีช่องเยอะๆซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลองหาเครื่องเครื่องปั๊มต่างๆนะไปของต่างประเทศมาให้ นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาของต่างประเทศมาให้ก็ไม่ได้คิดเอง <laughs> บอกเลย เอาของต่างประเทศมานั่นแหละเนาะก็ตามนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวขอนั่ง โซโล่ไอ เออผมอยากจะถามหน่อยมีใครพอจะรู้ไหม คือตอนวันที่ผมซื้อคอมใหม่ๆเว้ยช่วงแรกๆเลยเว้ย ผมซื้อคอมมาใหม่ช่วงแรกๆอ่ะ ผมไปเอารหัส Steam ของพี่เอก ไม่ใช่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะเป็นรุ่นพี่ผมนะครับก็ พี่เขาเนี่ยมีเกม จี ที เอ เว้ยแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปโหลด จี ที เอ มาใส่ปุ๊บ มาทดสอบไงว่าคอมตัวตัวเองเนี่ยเล่นได้หรือไม่ถุยเดี๋ยวนะมันติดขัดวะเป็นไรวะ มาทดสอบว่าคอมตัวเองเนี่ยเล่นได้ไหมนะครับแล้วก็มันก็เล่นได้แล้วก็ลื่นมากด้วยไม่แหลกเลย นะแต่ว่า พอผมซื้อของตัวเองอะ่ะ พอผมซื้อเอ่อ จี ที เอ ของตัวเองเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย เมื่อ สองสาม วันก่อนผมเอามาลงอ่ะ มันกระตุกมาก มันกระตุกมาก เออมันกระตุกจริงๆผมไม่รู้เอ้ามันเป็นไรวะตอนแรกทำไมเล่นได้อยู่ดีพอมาตอนนี้ทำไมมันกระตุก ซึ่งผมก็หาวิธีแก้ไม่ได้เว้ย หรือว่าต้องไปลง Windows ใหม่หรือเปล่าเพราะผมอาจจะมีไวรัสติดคอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมก็คิดว่าผมซื้อเกมแท้ทุกเกมมันก็ไม่น่าจะมีไวรัสถูกปะ ผมก็งงมากๆเลยว่ามันจะติดมากับ mod Minecraft ก็ไม่รู้นะครับอือหือแบบ ตอนแรกเล่นลื่นๆอ่ะเข้าใจอารมณ์ปะเล่นลื่นมาปุ๊บโอ้โหแหลกทันทีอย่างเงี้ยผมงงมาก เอองงงงเลยแหละใช้คำว่างงเลย มันอยู่ดีๆมันก็เล่นไม่ได้ซะงั้นนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวหุบปากแล้วมาสร้างกันดีกว่า ซึ่งขนาดนี้นะครับเราจะเอาเป็นกี่บล็อกก็ได้นะครับซึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ่อเก้าบล็อกก็ได้โอเคไม่เป็นไร แล้วเราก็เทน้ำลงไปครับอันนี้ผมจะ เหมือนมี เสลดติดคออยู่ตลอดเวลาเลยหรือว่าเป็นหวัดวะ น้ำมูกแม่งไหลมาเป็นเสลด <laughs> โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอไปเอาเดี๋ยวขอทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอคราฟก่อน เออหีบ เราต้องการหีบเพราะของเรามันเต็มจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็มาอย่างนี้ครับปิดเลย อย่างนี้ อ <coughs> ย่างนี้นะ มันมายาวมันต้องยาวอีกดิ หรือว่าแค่แค่นี้ก็ได้ แค่นี้ได้ไหมไม่ไม่ไม่เอายาวเอายาวอีกดีกว่า ทำไมถึงต้องเอายาวอีกเพราะมันต้อง หรือว่าไม่ต้องก็ได้ปะ <coughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เดี๋ยวขอด่าตัวเองหน่อยเหอะ มันเสลดติดคอจริงๆ ประมาณนี้ปะ อืมประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ก็ได้ ซึ่งเราก็จะทำอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้จึ๊บ จึ๊บอ้าวชิบหายละไม่ได้เอาขวานมาด้วย ใช้มือต่อยเลยแล้วกัน จึ๊บโอเคอย่างนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็ <coughs> ขุดไปเป็นแบบร่องเหมือนเดิม อืมขุดร่องเหมือนเดิม แล้วก็ไปตักน้ำมา ซึ่งเวลา <coughs> เดี๋ยวขอกินน้ำหน่อยได้ไหม <coughs> มันเสียติดคอกัน <coughs> โอเค นิสัยเฮียก็อย่างนี้แหละกู โอเคมาเรียบร้อยละ ลื่นคอหน่อยอีบ้าเอ้ยเวลามันเสลดติดคอมันพูดเหมือนแบบ เหมือนเสียงเรามันเหมือนแบบเสียงแบบอ่าเออเออเออประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราวางบล็อกไปก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง ก็จะประมาณนี้เนาะเครื่องผลิต เอ่อฟาร์มข้าวของเรา ซึ่งไม่ใช่ฟาร์มข้าวดิฟาร์ม อะไรนะลืม <laughs> อีกแล้ว ฟาร์มเออฟาร์มเออฟาร์มเออ ฟาร์ม ผมว่ามันเล็กไปหรือเปล่า ไปเพิ่มขนาดไหม ฟาร์ม ขนมปังนะครับโอเคผมว่าผมลองเพิ่มขนาดดีกว่าผมว่ามันเล็กไปว่ะ มันเล็กไปแล้วมันแบบ ไม่ดีเท่าไหร่ หัวมังกรนี้ผมไม่รู้นะว่ามันทำได้ตั้งแต่แรกอ่ะ เออคือมีน้องเข้ามาในกาลิน่าแล้วเขาบอกอ่ะ พี่เวฟครับมันทำได้นะก็เลยลองทำ แล้วมันก็ได้ครับ โอเค part นี้น่าจะเป็น part ที่แบบ โอ้ย my god มีอะไรกินแล้วมันแบบชุ่มคอแบบ พัดพาเสลดไปหมดไหม มันเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงคอเวลากินข้าวเสร็จอะ เออ <laughs> มันกินข้าวเสร็จแล้วก็มา cast เกมนะไอ้บ้าเอ้ย ผมชอบเป็นคนที่จะกินข้าวปุ๊บตื่นมาประมาณ เจ็ดโมงเช้ากินข้าว เจ็ดตื่นมาเจ็ดโมงเช้ากินข้าว cast เกม cast เกมเสร็จปุ๊บ เอ่ อ cast เกมเสร็จปุ๊บแล้วก็ประมาณ ห้าคลิป อืม cast ให้เสร็จเลยห้าคลิป คลิปละยี่สิบนาที แล้วก็ไปแปรงฟันอาบน้ำทุกอย่าง เออ แล้วก็กลับมาแปลงไฟล์คลิป อะไรประมาณนี้ ผมจะวนอยู่เงี้ย อืม แล้วพอตกเย็นก็ เอ่อ จะรอตอนหกโมงเย็น แล้วก็จะลงคลิปให้ แล้วก็ ไป ออกกำลังกาย แล้วก็ออกกลับมาปุ๊บ แล้วก็เล่นต่อ <laughs> จนถึงประมาณสี่ทุ่มก็นอน อะไรประมาณนี้ อันนี้คือชีวิตประจำวัน มีเท่านี้ครับ เออ อันนี้คืออะไรเนี่ย สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ได้อยู่ น้ำจ๋า น้ำ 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 ขอน้ำหน่อยนะ ผมว่าตอนแรกมัน มันแคบไป ผมก็เลยไม่ต้องการมันแคบเกินไปเว้ย เออ ขอแบบกว้างๆหน่อยแล้วกัน เอ้า เดี๋ยว โอเค เอาสักประมาณสามช่องเนาะ สามช่องน่าจะพอดี ซึ่งผมงงกับ Minecraft มากเลยเว้ย คือ หลายคนก็จะอาจจะเห็นว่า เอ็น พี ซี เนี่ย ถ้ามัน ถ้ามัน เอ่อ ถ้ามัน craft ขนมปังได้ ผมก็งงมาก เออ มัน craft ได้ไง เพราะว่าช่อง craft ในตัวมีแค่สี่ มัน craft โดยไม่ต้องใช้ตัว craft เฮ้ย โอ้โห โคตรล้ำอ่ะ ผมคิดว่ามันโคตรล้ำเลย โอ้โห อย่างเฟี้ยว ขนาดผมยัง craft ไม่ได้เลยอ่ะ ขนมปัง สอง สี่ช่อง อืม สี่ช่องมันไม่สามารถ craft ได้ แสดงว่า ในตัว เอ็น พี ซี มันจะต้องมีโต๊ะ craft อยู่นะครับ แล้วก็ในตัว เอ็น พี ซี เนี่ยช่องมันไม่รู้ว่าช่องในตัว เอ็น พี ซี มันเยอะเท่าไหร่ อืม ต้องไปดูคลิปของ พี่แท็ก อืม นั่นแหละ โอเค ตอนนี้เราก็ค่อยๆเทน้ำ เทน้ำลงไป เทลงไป โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ปิดมาเลย จุ๊บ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  เยี่ยม <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวของเราเนาะ แล้วก็ปิดด้านบนไปเลย ปิดอ้อมนะ ไม่ต้องไปปิดข้างในอย่างนี้นะ ปิดอ้อมเลย เพราะมันจะเปลืองเนื้อที่ของเรา อืม เราต้องปิดอ้อมไปเลยครับ จืดจืด จืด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  จืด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 โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้ฟาร์มข้าวของเรามาแล้วนะ จากนั้นเราก็เหลือเพียงเอา เอ็น พี ซี มาใส่ แต่ว่ามันเป็นขั้นตอนที่ยาก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาของเก็บไปก่อน เออ เราต้องเอา เอ็น พี ซี มาใส่ละ เดี๋ยวเราทำฟาร์มก่อนดีกว่าไหม แล้วค่อยเอา เอ็น พี ซี มาใส่ ซึ่งมันจะต้องทุบตรงตรงนี้ ใช่ไหม โอเค ตรงนี้จะมีน้ำรั่วเราก็ปิดไปเลย อย่างนี้ ซึ่งไอ้พวกบล็อกตรงนี้คือตรงจะเป็นตรงทำฟาร์มเนาะ ที่เหลือเราก็ทุบออกให้หมดเลยครับ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ปิดปุ๊บ โอเค นี่เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอทุบตรงนี้ด้วย อืม เพราะว่าผมจะเอา พี่บ้าเอ้ย ทำไมมีน้ำทะลุวะ อ่ะปิดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าน้ำมันน่าจะพออยู่ อืม น้ำมันพออยู่ไม่ต้องห่วง ชึบ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ อันนี้ปิดไป <laughs> จะมาโผล่อะไรอีก โอเค แล้วเราก็ต้องการท่อส่งทั้งหมด กี่อัน โอ้โห เยอะจังวะ โอ้ ต้องการท่อส่งตั้งแต่ตรงโน้นมาตรงนี้เลยล่ะ เอาไม่เป็นไร สู้ๆครับ สู้ๆ เพื่อประชาชนที่รักทุกคนนะ โอเค ครับ หีบมา นั่นก็ก็ ปึ๊บ ยี่สิบสี่อัน น่าจะพอนะ <laughs> น่าจะพอนะ ขอให้พอด้วยเถอะ ยี่สิบสี่อัน เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปเอาเหล็กด้านบนด้วย เหล็กจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เดี๋ยวลอง เดี๋ยวถ้าว่างๆ ใครอยากแบบพี่เอฟครับไปหาเครื่องปั๊มนี่ ปั๊มนี่สอนสร้างเครื่องปั๊มโน่นปั๊มนี่หน่อยก็ได้ครับ พี่จะไปเอาของฝรั่งมาให้ดู อืม แล้วก็เดี๋ยวให้เครดิตด้วย เพราะว่า <coughs> บางคนไปดูของฝรั่งแล้วไม่เข้าใจไง อืม ก็เลยอยากเสนอหน้าเอามาทำให้ดู <laughs> ใช้คำว่าเสนอหน้าเลยนะ โอเค อันนี้ก็วางไปครับ จึ๊บจึ๊บ เอามาหมดเลยแล้วกัน ยี่สิบสี่ อัน โอ้โห เสียเหล็กไปเยอะมาก โอ้ my god เสียดายเหล็กจังเลย อันนี้ก็ คาบไปเลยนะครับ แล้วก็ได้มาแล้ว หีบ โดด โอ้ย ลงน้ำ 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 โอเค ไป ทำไมพี่เว็บไม่แจกแมปสักที อันนี้คำถามเด็กถามเยอะมาก <laughs> ก็คือยังครับ ยัง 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 ขอ อย่าเพิ่งแจกดีกว่านะ พี่ <laughs> ขอเล่นไปสักร้อย part ก่อน เดี๋ยวพี่ค่อยแจก อืม เพราะว่าถึงแจกไปพี่ก็จะมาสร้างเพิ่มอ่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะขออีก ใช่ไหม อืม พี่ก็เลยไม่ยังไม่อยากแจกตอนนี้ครับ อ่ะ โอเค พอใช่ไหมเนี่ย บอกฉันทีว่ามันพอ เอาพอ โอเค นึกว่าจะไม่พอซะละ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาเพิ่มความสูงให้กับบล็อกกันเลยครับ จึ๊บ โอเค โอเค เราจะมาเริ่มเพิ่มความสูงกันเลย นะ ปึ๊บ ปึ๊บ เพิ่มความสูงกัน ปึ๊บ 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 <laughs> โอเค ค่อยๆวางไปครับ จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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  อันนี้เอาสูงประมาณสักสองบล็อกก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องสูงเยอะมาก เพราะ เอ็น พี ซี มันก็โดดออกไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะครอบด้วยกระจก ซึ่งกระจกนี่เราเผาไว้แล้วใช่ไหม เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยครอบแล้วกัน นี่ครับเครื่อง ปั๊มขนมปังไม่ใช่มันทำยากอะไรเลยนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่มันทำยากอะไรเลยนะเว้ยมันสร้างง่ายมากเลยนะเว้ย เอิมอันนี้ต้องไว้ตรงกลางแหละ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ ชิบหายแล้วครับไม้ไม่พอครับ เอา ไม้ไปไว้หมดไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวเราวิ่งไปเอาไม้ก่อน ไม้หมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย สรุปเผาได้หกสิบสี่อันเผาได้สบายนะครับ บล็อกหนึ่งหกสิบสี่อันเผาได้สบายมาก โอเคกระจกก็เสร็จไปแล้วเนาะ เราเอาไม้ก่อน เรามีรั้วไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงรั้วเรามีอยู่ <coughs> รั้วยังมีเหลืออยู่นะครับ โอเคไม่ต้องคราฟก็ได้เหลือเหลือเหลือ รั้วเหลืออยู่โอเค <laughs> เป็นอะไรกับปากวะเนี่ย เฮ้ยจะอืมจึ๊บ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 อย่างนี้แค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมาย แค่นี้ก็ปั๊มได้ แค่นี้ เออแล้วก็ เอ็น พี ซี มาใส่ช่องนี้กับช่องนั้น จบครับอันนี้ก็คือ เป็นอันจบง่ายมากเครื่องปั๊ม อืมอันนี้ผมไปดูของฝรั่งมานะเขาทำอย่างนี้มันก็ปั๊มได้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง ดูซิว่าเราต้องเอา เอ็น พี ซี ตัวไหน อืมหรือว่าเราต้องทำฟาร์มก่อนน่ะ ไม่ต้องทำฟาร์มก่อนก็ได้มั้งหรือว่าต้องทำฟาร์มก่อนวะหรือว่าไม่ต้องก็ได้หรือว่าต้องวะ <laughs> งง โอเคป่ะเดี๋ยวเราต้องไปกันเดี๋ยวเราไปเตรียมรถราง อุปกรณ์ต่างๆครับรถรางเอ่ยเครื่องนู่นเครื่องนี่เอ่ยนะครับเราต้องไปเตรียมก่อนปะ ไปเตรียมกัน ลันลันลาอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่านเรื่องจำใจ เอาอันนี้ก็วาง เก็บไว้เอ่อเราต้องการบล็อกที่มันจะต้องวางเอาบล็อกนี้ก็ได้มั้ง แล้วก็รถไฟครับ แชนสองคัน เอาไปทีละสองคันก็ได้ไม่เอาไปเอาไปทีละคันก็ได้มั้งอืมไม่ต้องยากด้วยเรื่องเครื่องนี้ รถเขาแรงจริงไอ้สองพอดีโทโทถังอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตัวไหนคือ farmer เราต้องหาตัวที่มันทำฟาร์มนะ เอ็น พี ซี ธรรมดานะครับ นี่ โอเคพวกนี้นะครับเราจะเอาพวกนี้ไป ฮัลโหลนาย <coughs> เรามีงานให้นายทำอ่ะวันละสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำโอเคไปเดี๋ยวเรานายเดี๋ยวเราพานายไปทำงานนะ ไปทำงานต่างจังหวัดด้วยนายโอ้โหแบบในเมืองกรุง อือหือเพื่อนๆนี่ทั้งหมดนี่อิจฉาเลยเนี่ยได้ไปเมืองกรุงเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอ่ะไม่พอป่ะปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ก็ได้ ชึบชึบ ทำไมทำไมพี่เว็บต้องเป็นบล็อกนี้ด้วยมันไม่เห็นสวยเลยก็คือมันมันทุบง่ายดีนะครับ <laughs> มันทุบง่ายดี เออคือมันมันทุบง่ายดีไงก็เลยเอา <coughs> โอเค ทำอย่างนี้ก็ได้โอเคปะเดี๋ยวเราไปลากเข้ามากัน ว่าไงเพื่อนปะไปอยู่กับเรานะ ทำงานกับเราอะสบาย อืมวันๆไม่ต้องทำอะไร นั่งเก็บข้าวเฉยๆไปเลยไปเลย แรงงาน เอ็น พี ซี นะครับ โอ้โห เอ็น พี ซี นี่มุ่งหน้าไปอย่างเดียว รีบไปเลยครับรีบไปเลย ลงไป ลงไปลงไปฮัลโหล เงี้ยวโอเคเรียบร้อยแล้วครับเสร็จไปหนึ่ง นาย <laughs> ใช้คำว่าเสร็จนะ เรียบร้อยไปหนึ่งนาย อืม อันนี้ก็ทุบขึ้นเลย ชึบ โอ <coughs> เค เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็ทุบแล้วก็เปลี่ยนสลับรางมาตรงนี้บ้าง เออจึ๊บโอเค ปึ๊บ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  ก็ประมาณสี่ช่องสี่ตัวโอ้โหใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเดี๋ยวไปจับอีกสักสองตัวครับ สองตัวสองตัวหรือสองตัวเมื่อคืนฝันไปว่าได้เป็นสะใภ้นายกโอเคไปไปไปเร็ว ไปเร็วไปไป ไปได้แล้ว <coughs> ไปได้แล้วไปได้จะโอ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้ ไปเมื่อกี้เห็นวิ่งมาหมาดๆเลย โอเค เอายังจะวิ่งหนีอีกโอ้ยบ้าเอ้ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอา part นี้ไว้แค่นี้ก่อนไหม <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟ Minecraft แนว mod นะครับเป็นเซิร์ฟแนว Arma นะครับผมก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับสปอนสปอนเซอร์หลักของเราเลยก็ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะโอเค เดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับตอนนี้ก็ โหยบ้าเลยอาหารจะหมดแล้ว <laughs> ขอวิ่งมาเก็บเอาอาหารหน่อยนะไข่มันทำไมมันหลุดรอดมาได้วะ หรือเครื่องนี้มันไม่ทำงานอ่ะ เอ้าลาวาเราหายไปไหนอ่ะ เอ้าทำไมถังลาวาเรามาอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมถังลาวาผมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ้าโอ้ยบ้าเอ้ยว่าอยู่ทำไมมันมีแต่ไข่มาจากเลยโอ้